ช่วงแรกๆอะ อาการมัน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 มีก่อนนะลุกแล้วมันหน้ามืด ไอ้ค่าของเลือดมันต่ำนะเขาว่างั้นหมอบอกว่า อาจจะเป็นโรคไต เขาก็เลยส่งไปอุทัย เขาก็เจาะเลือดแล้วก็ตรวจดู เขาก็ยังไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นอะไรแล้วก็ให้พักที่โรงพยาบาลประมาณสามวันแล้วก็มา บอกว่า เป็นโรคไตเรื้อรังนะเขาว่าอย่างนี้
นายทองคำสารัตน์ช่างซ่อมรถผู้ไม่ย่อท้อ ทองคำสารัตน์อายุ สี่สิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ สิบสาม ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงโดยไม่ทราบสาเหตุ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลานสัก ระดับความดันโลหิตไม่ลดลง จนกระทั่งเริ่มมีอาการปัสสาวะออกน้อย อ่อนเพลีย รับประทานอาหารไม่ได้ ไปรักษาที่โรงพยาบาลลานสัก พบว่าความดันโลหิตสูงมาก ผลการตรวจเลือดพบว่ามีของเสียในเลือดสูงมาก จากการทำงานของไตผิดปกติ จึงส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลอุทัยธานีด้วยความดันโลหิตสูง การทำงานของไตผิดปกติ จนอัตราการกรองของไตลดต่ำ สีผิวหนังเริ่มเปลี่ยนแปลง ดำคล้ำ แพทย์จึงแนะนำแผนการรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไต
จะมีพยาบาลที่ว่ามาแนะนำว่า ให้ทำ ล้างไตทางหน้าท้องเนี่ยนะเจาะ ทีแรกๆเราก็กลัว <laughs> กลัวว่า
พี่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตเรื้อรังจากโรงพยาบาลอุทัยธานี อาจจะมีสาเหตุมาจาก มีไตขนาดเล็กผิดปกติตั้งแต่เกิดนะคะทำให้มีระดับความดันในเลือดสูง
พยาบาลเขาก็มาพูดทำอย่างนี้นะถึงจะอยู่ได้นะของเสียในร่างกายเราเยอะตอนนี้ ถ้าล้างออกมันจะออกมาทางอันนี้อันนี้ทางน้ำยาอะไรเงี้ยเรา พอจะเข้าใจมั่ง ทีแรกเราก็ คิดอยู่ว่าจะเอาจะเอาเงินที่ไหนไปเสียค่าผ่าตัดมั่งอะไรมั่งเงี้ยใช่ปะ
เมื่อผู้ป่วยรับทราบข้อมูลแล้วเกิดความรู้สึกสับสน ท้อแท้ ซึมเศร้า เนื่องจากผู้ป่วยยังมีบุตรชายที่อายุยังน้อย กลัวปัญหาเรื่องทำมาหากิน จนทำให้ผู้ป่วยเครียด ญาติไปปรึกษาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลใกล้บ้าน และเจ้าหน้าที่โทรประสานมายังหน่วยไตโรงพยาบาลอุทัยธานี พยาบาลหน่วยไตได้ดูแลให้คำแนะนำเกี่ยวกับโรคไต อาการของโรคพร้อมทั้งการปฏิบัติตัวและแผนการรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไต เมื่อผู้ป่วยรับรู้ว่าการล้างไตทางช่องท้อง เป็นวิธีการที่ทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติ และไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาล เนื่องจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายและผู้ป่วยจะได้รับบริการส่งน้ำยาล้างไตถึงที่บ้าน เพียงแต่ผู้ป่วยต้องดูแลตนเอง และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ พยาบาลอย่างต่อเนื่องและถูกต้อง
พอดีพยาบาลเขาก็มาบอกว่า น้ำยาเขาก็ออกให้อะไรเงี้ยน้ำยาเขาก็ส่งให้ฟรีถึงบ้านอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยเออมันก็ดี เราก็ตกลงเอาทำก็ ก็ทำเพราะว่ามันมีทางเดียวที่จะยื้อชีวิตเรา ได้อยู่สัก นานสักหน่อยก็ยังดีว่างั้น
หลังจากนั้นก็พอเราเราได้รับเคสว่ามีเคสมาแล้วก็มาติดตามเยี่ยมบ้านนะคะ ดูว่าเขามีการล้างที่ถูกต้องไหมจัดบ้านจัดของอะไรอย่างเงี้ยค่ะถูกต้องหรือเปล่าตามหลักที่ควรจะเป็นไหม
หลังจากที่ผ่าตัดแล้วเราก็ มาพักฟื้นก่อน สามารถที่จะทำงานเบาๆได้ ผมทำอู่อ่ะก็ต้องเชื่อมมั่งออกมั่งอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าไม่มี ไอ้น้ำยาตัวนี้มาช่วยเราก็ อยู่ยากถ้าไม่ได้น้ำยาเนี้ยผมก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ก็มีความภาคภูมิใจนะที่มีโครงการในที่ว่า ดีๆนะ เพื่อช่วยเหลือ คนยากจน
สำหรับการช่วยเหลือก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของที่สปสช.สนับสนุนอยู่แล้วค่ะเรื่อง ทั้งน้ำยาล้างไตนะคะมีรถมาส่งถึงบ้านนะคะแล้วก็ในส่วนของรพสตเองก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลออกติดตามเยี่ยมบ้านนะคะ
ก็ ขอขอบคุณสปสช.ที่เอื้อเฟื้อน้ำยาและอุปกรณ์การ รักษาทุกอย่างเลย ทั้งค่า พยาบาลอะไรเงี้ย ก็ขอขอบคุณมากครับ ก็ลืมไม่ได้ <laughs> พยาบาล ที่รักษาที่ดูแล ที่อุทัยก็ดีที่อนามัยก็ดีครับ คือรักษาแบบ แบบพี่แบบน้องอ่ะไม่ ไม่รังเกียจอะไรเงี้ย ก็ ขอบคุณมากครับ